I know you know.
สวัสดีครับ I know you know วันนี้อยู่กับการลบพื้นหลังของรูปนะครับในโปรแกรม Excel ก่อนอื่นก็เปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมาเลยครับ แล้วก็เลือกรูปที่ต้องการจะลบพื้นหลังเข้ามา สมมติเป็นรูปนี้ สมมติว่าผมต้องการแค่โลโก้สีขาวๆเนี่ยผมไม่อยากได้สีแดงข้างหลังเนี่ยครับบางคนอาจจะไม่สะดวกในการใช้โปรแกรม Photoshop ก็ลบจากใน Excel ได้เรากดคลิกที่รูป แล้วก็เลือกที่ remove background ครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือโปรแกรมประมวลผลให้เราอัตโนมัตินะครับว่าสีม่วงๆโดยรอบเนี่ย รวมถึงตรงกลางเนี่ยเขาจะลบออกให้หมด แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้ลบตรงกลางเรามาที่มุมซ้ายบนตรงนี้ครับที่เป็นเครื่องหมายบวกสีเขียว แล้วเราก็ คลิกไปที่ตรงนี้ครับ ตรงไหนที่เราไม่ต้องการให้เขาลบเนี่ยเราก็คลิกเข้าไป กลับกันครับผมถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้เขาลบตรงกลางด้วยเราก็มาที่เครื่องหมายลบสีแดงตรงนี้ครับแล้วก็กด คลิกไป ลากไประบายไปครับผม คราวนี้เขาก็จะลบตรงกลางไปด้วย แต่เราไม่ต้องการลบตรงกลางครับเราก็ คลิกออก ครับผมแล้วก็กดเครื่องหมายถูกต้องตรงนี้ได้เลยครับ ครับ เท่านี้ พื้นหลังจะถูกลบไปแล้วประมาณนี้นะครับผมสำหรับการลบพื้นหลังในโปรแกรม Excel ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังหาวิธีนี้อยู่ก็หวังว่าจะตอบโจทย์ให้ได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
I know you know.